สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่ครับแล้วไปแล้วครับสองไร่ ไร่นี่ก็ประมาณ งานหนึ่งนี่แหละครับบ่หลายดอก ครับอีกไร่หนึ่งตัวนู้น บังคับว่าไร่นี้เพิ่นจะได้จักสอบ เขาบ่ค่อยงามครับไอ้ตัวนี้เป็นเขาหน้าวานครับตัวนี้นะ แต่ว่าข้างบนนี่จะเป็นเขาหน้าดำครับ ตัวนี้เป็นเขาก็ขอคกตัวนี้ เขาหน้าดำตัวนี้นะ เบิ่งครับว่าให้เมื่อกี้นี่ได้จักสอบ ช่วงเกี่ยวมาหันฝนตกครับ ที่เรียกว่าสิเกี่ยวอยู่แต่ว่าฝนตกก่อน แต่ว่าเขาเบียดที่เกี่ยวไปตอนนั้นนะ เขาตายเลยจะฝนจังมาตกใส่ ก็เลยบ่ค่อยได้ผลบ่ได้ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ได้จักสอบห้าสอบครับ น่าก็ประมาณครึ่งงานนี่แหละเอ้ยประมาณครึ่งงาน ประมาณงานหนึงนี่แหละ ให้หน้าก็ได้ มาเบิ่งตัวนี้ครับบัดทีนี้ อู้นครับเพิ่นกำลังเกี่ยวไกลๆเพิ่นอีกให้หนึ่ง ต้องได้มีคนเฝ้าครับอยู่นี่ บ่เฝ้าบ่ได้มันอยู่ใกล้ทาง <coughs> เดี๋ยวรถเขาไอ้แล่นมาเขาจะยกขึ้นไปก่อน ตัวนี้ก็ประมาณ สามงานครับตัวนี้นะ สองงานกว่าสามงานนี่แหละ เขาอยู่นี่ก็ได้จักสอบ เดี๋ยวผมนับก็เด้อ หนึ่งสอบ สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัวนี้ แปดเก้าได้เก้าสอบครับสอบเก้าบ่เต็ม ไปครับไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวที่นี่นะ สำหรับไปเขามาเบิ่งก็เขามาทักทายได้เด้อครับเด้อไปแวะเขามาเบิ่งก็ได้ มาให้กำลังใจกันครับ เดี๋ยวกินน้ำกันครับ เกี่ยวนี่ทั้งเบิดก็สิอยู่ประมาณ ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับสองไร่กับ งานหนึ่ง ที่ให้จ้างเพิ่นมาไถ เป็นนาหว่านครับ สองไร่งานหนึ่งเนี่ยนะ มันก็อยู่อยู่ไสล่ะ อันนี้เถียงนาน้อยครับ อ่า ซ้อมอยู่กับ ดอมแม่อุ้ยกับหลานไปไสแล้ว บ่เห็นรถ คือแล้วเร็วแท้ไร่นี่สิได้จักสอบวะ อันนี้บ่ได้แม่นรถอุ้มครับเป็นรถใส่กระสอบนี่นะ คันแม่มากอดได้ซะ มากอดไปไสล่ะ โอ้มันเด้เนาะแต่มันได้เฝ้าข้าวซั่นดอก เขางามอยู่ครับ ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ ได้สี่สอบนี่ว่าให้นี่ <laughs> กินไล่เหี้ยขนาดเนาะ เออ
บ่ได้แล้วมันเกินเชือก
นี่ครับเบิ่งให้นี่ ให้นี่ก็ประมาณสองงานนี่แหละครับ ได้สี่สอบเขาเขาขี้ไล่ครับ เขาตายแดดส่วงวันหนึ่งนั่นนะ รถนี้เป็นรถใส่กระสอบครับบ่แม่นรถอุ้ม เดี๋ยวผมลงไปเกี่ยวอีกให้ตัวหนึ่งครับตัวนี้
เบิกปีแล้วบ่น่านี่
บ่สองปีสามปีนี่แหละเบิก
อ๋อ
จะมากล้าให้รถลงแน่สันดอก
เออ
ที่แรกบ่ได้กล้าให้ลงเด้ที่แรกเพิ่นเกี่ยวเอาปีแรกปีสองนะ
มีแต่ มีแต่เบิกก็เบิกหลายมันนั่นเนาะมันบ่อยู่ตัวอีกเดียวหั่นนะ
เออ ครับ บ่แล้วให้รถลงเกี่ยวนะ สองปีเกี่ยวได้คน
เออ
ปีที่สามจะมาให้รถเพิ่นลงเบิ่งซะดอก ที่ว่าน่าจะลงได้อยู่ก็เลยให้ลงเบิ่ง บ่จมแล้วนี่ ก็ไปใส่วะ ให้มันไปเฝ้าเขา ก็ ไปนั่งเรียนทางมันนะฮะเบิ่งเขานะ ไปเฝ้าเขาไป จนเขาขี่รถมาเอายกเขาหนีป้านี่ครับ นั่งเรียนนำคนทางละ ตัวนี้ข้างหน้ามันรั่วหน่อยนึงครับตัวนี้นะเลยหาสอบทรายหาไหนมากัดอยู่ อ่า โอ้ลืมกระเปะ ตายตายตาย มามันมาแต่ตัวกระเปะที่ไว้ข้างทางพุทธ เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากัน แม่นเหี้ยหรือวะ ลืมกระเป๋านี่บ่ได้เด้นี่กระเป๋า เงินเบิดอยู่ในกระเป๋านั่นนะ ลืมกระเป๋าเลยบ่มีเงินจ่ายค่านั่นพุ่นแหล้วครับที่นี่ บ่มีเงิน จ่ายค่า รถเกี่ยวพุ่นแหล้ว เออใครอยู่กระเป๋าเงินยังอยู่อยู่ เกือบแม่นเหี้ยเนาะก่อนนะกระเป๋าเงินเนาะ เออ เพราะว่าพายุเขาจะเข้าอีกแล้วครับ ก็เลยฟ้าวเกี่ยว เดี๋ยวพายุเข้าอีก แต่เสียดายข้าวเปียกด้วยหั้นนะ ถ้าเกิดฝนมาเร็วกว่านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่คือว่าได้ดีแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไคอยู่ นี่ครับข้าวม้วนนี่กำลังงามอยู่ ที่ไม่มีหลุยส์วิตตอง มีแต่ขี้ก้อนโต
หน้าให้เนี่ยไหนมันเข้าเนาะ โอเคมันก็พัฒนาข้าง ข้าวก็เป็น เป็น
พาพาพา
เอาหนาขนาดเนาะมันนั่นหลาย
ฮะ
วันที่หมด
ที่พูดแล้ว
ที่หมดที่หมด กี่เพียงหนาตึ๊บเลยนะ
อืม เพิ่นเพิ่นว่ามักที่ที่เพิ่นว่าเขานี่เอาที่ที่เอาว่าซั่น เขาอีเตี้ย แต่จะแม่นว่านพอดีหมู่มันสิไคอยู่จักหน่อยหนึ่ง
ทางออกจังหน่อย
เออ
อยากเก็บเพียงหลายนะ
มาเขาบ่ค่อยมีเนาะเพิ่นจะงามมันนั่น กินหลายก็บ่คักคือว่าแล้วบ้านเขา
มันคือกันโห
ได้พอหาสอนบ่ให้นี่
ได้อยู่
ได้อยู่ดอกเนาะ
ดีละ
ที่ว่าให้ทหารโอ้ขี้ร้ายแรง คือว่าแล้วตอนนั้นน้ำแห้งตลอดเดะบ่ได้มีน้ำจักหน่อยเลยช่วงใหม่ใหม่เนาะเพิ่งจะมามีน้ำขังอยู่นี่แหละ แต่กี้นี่โอ้ยน้ำขังบ่แท้กันอยู่ฮอดสี่มื้อกันอยู่ว่าดีหลายเติบแล้วแต่กี้นะ แต่บัดเที่ยเปลงสู่เกี่ยวนี่บ่มีน้ำเอ้ยน้ำบ่แห้งเปลงบ่ตกเทื่อ ตอบแล้ว แต่ว่าฮอดหาบ่จักเนาะ อ๋อเมื่อกี้นี่สัญญาณเน็ตเหี่ยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอนี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ